ก่อนอื่นสิ่งแรกที่ผมอยากจะกราบเรียนเพื่อนสมาชิก และท่านประธานก็คือ อยากจะขอ <coughs> ขอบคุณ เพื่อนสมาชิกทุกท่าน ตั้งแต่ท่านสมาชิกที่ได้มีการเสนอ ญัตติในวันนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องซึ่งมีความละเอียดอ่อน มีความอ่อนไหวสูง แต่ว่าเราก็ดำเนินการประชุมในลักษณะของการเปิดเผย และก็สมาชิกในภาพรวมก็ได้อภิปรายไป ในลักษณะซึ่งมีความ ตั้งใจดีมีความสร้างสรรค์ แม้ว่าจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอยู่บ้าง ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ที่อยากกราบเรียนเช่นนี้ก็เพราะว่า ผมอยากจะให้พี่น้องประชาชนเองมีความรู้สึกว่า เวลาเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เนี่ย สถาบันรัฐสภาของเราเนี่ย ยังเป็นสถาบันที่ ใส่ใจห่วงใยพี่น้องประชาชน และก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกัน ในการที่จะนำพาบ้านเมืองให้ผ่านสถานการณ์ยากๆไปได้ กราบเรียนว่าในช่วงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมมีโอกาส โทรศัพท์ไปหาสสศรีสะเกษสองท่านนะครับ ท่านสสธเนศกับสสอุดมลักษณ์ แล้วก็ขออภัยที่ไม่ได้ติดต่อท่านอื่น เพราะว่าไม่ได้มีความคุ้นเคย กับท่านอื่นๆเท่ากับสองท่านที่ผมได้เอ่ยนามเมื่อสักครู่ แล้วก็โทรไปก็เพื่อที่จะสอบถาม ทุกสุขของพี่น้องประชาชน แล้วก็ต้องขอขอบคุณว่าทั้งสองท่านนั้น ได้ยืนยันหนักแน่นว่าการทำหน้าที่ของท่านทั้งหลายในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทยนั้น จะไม่มาคิดถึงปัญหาเรื่องความเป็นพรรคการเมืองความเป็นรัฐบาลฝ่ายค้าน แต่ว่าจะทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ซึ่งผมถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่เราได้เห็น ความสมัครสมานสามัคคีนะครับซึ่งแม้ว่าท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมบอกวันนี้ไม่ใช่เรื่องสมานฉันท์ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเป็นเรื่องที่เราก็มาทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดในการที่จะติดตามและก็หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องของไทยกัมพูชา เป็นเรื่องซึ่งอยู่ในความสนใจ ของพี่น้องประชาชนมาเป็นระยะเวลายาวนาน เฉพาะในช่วงที่ผมเข้ามารับหน้าที่ ทำหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดิน ก็มีหลายช่วงหลายเหตุการณ์ ซึ่งมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ บางครั้งก็เป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นบริเวณชายแดน บางครั้งก็อาจจะเป็นความขัดแย้งในเรื่องอื่น บางครั้งก็เป็นปัญหาการเมืองภายในประเทศของทั้งสองประเทศ ที่มีผลต่อ สภาพปัญหาความสัมพันธ์ตรงนี้ นโยบายที่ผมได้ พูดอย่างชัดแจ้ง ในทุกโอกาส ในทุกสถานการณ์ก็คือว่า รัฐบาลมีหน้าที่ในการรักษาประโยชน์ของประเทศ ซึ่งประกอบไปด้วย3ส่วน ส่วนที่1ก็คือแน่นอนที่สุดรัฐบาลจะต้องปกป้องอธิปไตยของประเทศ รักษาดินแดน รักษาสิทธิอันชอบธรรมที่ประเทศของเราพึงมี ตรงนี้ไม่สามารถที่จะไปประนีประนอม หย่อนยาน ละเลยละเว้นได้เป็นอันขาด ประการที่2นโยบายของรัฐบาลต้องตั้งอยู่บนเป้าหมายในการที่จะเสริมสร้าง สัมพันธไมตรีอันดีกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา และก็รวมทั้งกรณีของกัมพูชา เพราะผมก็ย้ำหลายครั้งครับว่า อย่างไรเสีย ไทยกับกัมพูชา ก็ต้องเป็นประเทศที่อยู่ติดกันเป็นเพื่อนบ้านกัน และในขณะนี้เราก็ ล้วนแต่เป็นสมาชิกของประชาคมอาเซียน ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นแฟ้นทั้งในด้านเศรษฐกิจการเมืองความมั่นคงสังคมและวัฒนธรรม และประการที่3ซึ่งมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า2เรื่องแรก ก็คือชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือตลอดแนวชายแดน เพราะพี่น้องเหล่านี้ เหมือนกับที่เพื่อนสมาชิกเกือบทุกท่าน ได้แสดงออก คือคนที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุด ยาวนานที่สุด จากการดำเนินนโยบายต่างๆและจากปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ผมเชื่อว่าในสภาแห่งนี้เนี่ย เพื่อนสมาชิกก็คงจะเห็นตรงกับผมและที่ผมฟังจากคำอภิปรายในวันนี้ แทบจะกล่าวได้ว่าทุกคนหรือเกือบทุกคนก็เห็นด้วยว่าประโยชน์3ส่วนนี้ ต้องเป็นธงนำในการดำเนินนโยบายและในการตัดสินใจต่างๆ และแน่นอนครับ ในการที่จะดำเนินการให้เป็นเป้าหมาย ทั้ง3ประการเนี่ย มันก็ต้องมีการเลือกวิธีการที่จะดำเนิน และผมก็คิดว่าในสภาแห่งนี้เราก็พูดตรงกันเหมือนกันเช่นเดียวกันว่า วิธีที่ดีที่สุดก็คือ วิธีที่เป็นวิธีโดยสันติ เพราะเราทราบแหละครับว่าความขัดแย้งถ้าหากว่าลุกลามบานปลายไปสู่ การใช้ความรุนแรงการใช้กำลัง และก็เลวร้ายที่สุดก็คือเข้าไปสู่ภาวะที่เป็นสงคราม แม้การสู้รบ จะสิ้นสุดลง ที่จุดใดจุดหนึ่ง ก็คงไม่เป็นคำตอบที่ยั่งยืนได้ ในการที่จะดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เป็นบริเวณชายแดนซึ่งก็จะต้องตกอยู่กับภาวะของความเสี่ยง ที่ผมกราบเรียนอย่างนี้ก็เพราะว่า วันนี้ต้องยอมรับครับ ผมก็ยืนอยู่ตรงกลาง ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในการกำหนดท่าทีและการดำเนินนโยบายที่มีความละเอียดอ่อนในเรื่องนี้ พี่น้องประชาชนที่ฟังการประชุมสภาในวันนี้ ฟังแล้วอาจจะเกิดความเข้าใจว่า ผมเป็นคนหนึ่งซึ่ง กระหายสงคราม อยากจะนำพาประเทศไปสู่ความขัดแย้ง อยากจะเอาชนะค้าคาน แต่พี่น้องประชาชนที่ไปฟังคนที่ชุมนุมอยู่ นอกทำเนียบรัฐบาล ก็จะได้ฟังว่าผมเป็นคนขายชาติ เป็นคนอ่อนแอ ไม่คิดจะสู้ ไม่คิดจะปกป้อง ผมเป็นทั้งสองอย่างพร้อมกันไม่ได้หรอกครับ และผมก็ไม่ได้เป็นทั้งสองอย่าง ผมตั้งมั่นอยู่บนผลประโยชน์ของประเทศและประชาชน และดำเนินนโยบาย ด้วยความรัดกุม ด้วยความรอบคอบ และด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือกลไกของรัฐ และพี่น้องประชาชนที่ให้ความเข้าใจกับความละเอียดอ่อนของสถานการณ์ ผมอยากจะกราบเรียนว่า เมื่อนโยบายเป็นเช่นนี้เนี่ย สิ่งที่ผมได้ให้ท่านรัฐมนตรีอิสระท่านรัฐมนตรีบุญจง ได้ชี้แจง และจากการลงพื้นที่ของท่านรัฐมนตรีชวรัตน์รัฐมนตรีองอาจและรัฐมนตรีถาวรด้วยเนี่ย เป็นเรื่องที่ยัง จะต้องทำงานกันอย่างต่อเนื่อง และก็ขอให้ความมั่นใจโดยเฉพาะ ผู้แทนราษฎรในพื้นที่ ว่าการเข้าไปช่วยเหลือนั้นจะต้องมีความต่อเนื่อง และจะต้องมีการดูแล และจะต้องมีการปรับปรุง แนวทางของการที่จะคุ้มครองให้ความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ที่มีปัญหาในขณะนี้และพื้นที่อื่นๆในบริเวณชายแดนด้วย และก็ขอกราบเรียนครับว่า ทุกครั้งที่เรามีการตัดสินใจมีการดำเนินนโยบายเนี่ย เราจะประสานงาน ทั้งฝ่ายความมั่นคง ทั้งฝ่ายปกครองทั้งฝ่ายนโยบายการต่างประเทศ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเห็นได้ชัดว่าเริ่มเกิดเหตุการณ์ปะทะกันเนี่ยก็จะมีการสอบถามว่านอกเหนือจากการที่กองทัพ จะต้อง ปฏิบัติภารกิจ ในการปกป้องอธิปไตยแล้วเนี่ย แผนของการดูแลพี่น้องประชาชนเวลาเกิดเหตุปะทะเนี่ยมีรองรับหรือไม่อย่างไรก็จะมีการประชุมซักซ้อมกันทั้งในส่วนของฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายปกครองอย่างนี้เป็นต้น